สวัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับ84ตัว Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับ ต้มจืดนะครับ ต้มจืดกระดูกอ่อนหมูนะครับ เราก็ซื้อหัวไชเท้ามาเนาะ ครับหัวไชเท้าเราก็มาปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกออกเราก็มาหั่นนี่ครับขนาดชิ้น แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็หั่นครึ่ง หั่นเป็นชิ้นแล้วก็หั่นครึ่งเนาะแล้วแต่ผมใช้ขนาดเท่านี้เนาะ แล้วก็มาแช่น้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยประมาณนี้ แล้วก็มีผักชีนะครับ คนลาวเขาเรียกหอมป้อมเนาะหอมป้อมเนาะ คนไทยเขาเรียกผักชีเนาะ นี่ครับ เราก็มาหั่นรากมันเนาะเอารากมันไปใส่หม้อเนาะ ครับ ครับนี่ครับก็เป็นกระดูกอ่อนเราเนาะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยว ไปเตรียมหม้อกันเลยนะครับไปเตรียมหม้อใส่น้ำเลยเนาะ ครับวันนี้เราก็จะใส่หมูบดด้วยเนาะ หมูสับเนาะหมูบดหมูสับเอาไปบดก็ได้สับก็ได้นะครับแบบนี้เดี๋ยวเรามาปรุงกันอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวไปเตรียมน้ำก่อน ค้างหม้อเลยโอเคไปดูกันเลยครับ ครับเอาน้ำใส่หม้อลงไปเนาะ แล้วก็ ใส่ขิงอันนี้ผมใส่ขิงเลยเนาะ แล้วก็ใส่ขิงแล้วก็หั่นลงไปแล้วก็ทุบๆหน่อยให้มันแตกๆมันจะได้มีกลิ่นหอมๆเนาะ โอเคเดี๋ยวใส่เกลือลงไปนิดนึง ครับใส่เกลือลงไปแล้วครับพอครับประมาณนี้ ครับใส่รากผักชีลงไปเลยนะครับนี่ครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวต้มน้ำให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวเราตามด้วยกระดูกอ่อนหมูเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาปรุง หมูสับกันเลยนะครับว่าเนาะใส่อะไรบ้างโอเคมาเดี๋ยวใส่น้ำมันหอยก่อนเลย น้ำมันหอยเนาะใส่ช้อนหนึ่ง ครับอันนี้ผมใช้หมูสับนะครับประมาณ3ขีดเนาะ3ขีดใช้น้ำมันหอยเนาะซอสหอยเนาะไป1ช้อนเนาะ1ช้อนอันนี้เนาะ โอเคมา ครับใส่รสดีนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะ โอเคใส่ลงไปเลย ใส่ผงชูรสนะครับประมาณครึ่งช้อนเนาะ โอเคประมาณนี้ ครับพริกไทยครึ่งช้อนเนาะให้มันหอมๆเนาะ จะได้หอมพริกไทยเนาะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราขยำขยำขยำเลยให้มันเข้ากันโอเคครับผมก็นี่เนาะถุงมือผมเนาะก็ใช้เป็นถุงนี้แล้วกัน โอเคขยำขยำเลย ให้มันเข้ากัน ครับ โอเค ขยำ ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีเนาะกว่าหม้อน้ำเราจะเดือดเนาะหม้อที่เราเตรียมไว้ ก็พอดีนะครับ ขยำ ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาที ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเนาะหมูบดเราโอเค ครับ ครับเดี๋ยวตามด้วยกระดูกอ่อนหมูเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ โอเคครับเอาใส่ไปเลย ครับใส่ลงไปเลย โอ้ ครับหม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เนาะหมูเราเริ่มนั่นแล้วเดี๋ยวเราตามด้วย หัวไชเท้าเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอเค นี่ครับหน้าตาครับนี่ครับเราก็ ใส่หัวไชเท้าลงไปแล้วนะครับหมูก็เนาะ น้ำกระดูกหมูกับอันนี้กว่าจะเปื่อยก็พอดีกว่าจะสุกเนาะหัวไชเท้าครับก็เดี๋ยวเรามาดูอีกตอน ใส่หมูสับกันเลยนะครับที่เราปรุงกันไว้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาปรุงก่อนนิดนึง ครับเดี๋ยวปรุงกันเลยนะครับใส่ ผงชูรสช้อนหนึ่งนะครับ โอเค ครับใส่รสดีช้อนหนึ่งนะครับประมาณช้อนหนึ่งโอเค ใส่ลงไปเพราะว่าเราน้ำเราเยอะหม้อเราใหญ่นะครับ นี่นะครับขนาดหม้อเรานะครับ นี่ครับน้ำมันก็เยอะนะครับเราก็เลยต้องใส่เยอะนิดนึงนะครับ วันนี้เราใช้เป็นเตาถ่านนะครับเตาถ่านก็เลยจะช้านิดนึง เนาะ โอเคประมาณนี้นี่ครับหมูที่เราหมักไว้นะครับเดี๋ยวเราใส่หม้อลงไปเลยนะครับ ปั้นชิ้นขนาดนี้นะครับ หมูกุ้มเนาะ เราก็ใส่หม้อลงไป ครับใส่หม้อลงไปเลย ครับ ครับใส่ลงไปเลย ครับโอเคครับเดี๋ยวใส่หมูก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูตอน ตักใส่ถ้วยเลยเนาะโอเคครับแล้วนะครับ ต้มจืดเรานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหควัน นะครับ โอเคเดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลย ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ต้มจืดแล้วเนาะแล้วก็ใส่นี่ลงไป ผักชีเนาะ คนลาวเขาเอิ้นหอมป้อมเนาะ ใครขาดเหลืออะไรก็เนาะ ไม่เค็มไม่อะไรเนาะมันจืดเกินไปก็ยังไงก็ เติมน้ำปลาหรือจะเติมอะไรข้างนอกได้นะครับไม่เป็นไร โอเคครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ทำง่ายๆทำทานที่บ้านได้นะครับ เราใส่เป็นหมูสับด้วยนะครับ ทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆโอเคก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมาก ประมาณนี้โอเคฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะทำเมนูอะไรต่อนะครับโอเคสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย